เตะบอล ฝ่าฝนครับหลังจากฝนตกครับพี่น้อง บอลการกุศลครับ โรงเรียนบ้านสว่างครับ รอบรองชนะเลิศครับ ถ้าใครชนะคู่นี้ก็ไปชิงที่หนึ่งแพ้ก็ไปชิงที่สามครับ
เอาสี่ไปสี่มุม หก เอาแค่สี่กันได้แล้วเอาคน
ไอ้บ่อยากทุกข์ นะครับ <laughs> Hi.FC ครับ โอ้มืดมากครับแนมไม่เห็นเลยครับ เปิดยาวๆไปครับลูกนี้ เขาก้อนเขาก้อนเอ็ม ภูมิลงไปภูมิลงไป เออ ก่อน โอ้ย ว่าอยู่ <laughs> เบิ่งบอลเบิ่งบอลเบิ่งบอล เออ ในการ ภูมิ ตาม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 ภูมิบังไว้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  บังไปข้างหน้าเออพอตามไปทางนั้น กลางเขาเอ็มเขาก่อน ออกมาใกล้ๆเตะ
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย มาแล้วเด้อมาเลย
วุฒิยา ว่างใจ ไปที่เรา ไปวัดไป ซอยกลางซอยกลางซอยกลางกล้อง บังไว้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  มัน <laughs> เรามาก่อน ไปลงไป กลาง
หลังส่วนสองตัววิ่งให้ประกบเลย
ปุ่มกับบางยังปิดเลย เกียวเกียวลงมาเกียว ปุ่มปุ่มปุ่มเบอร์13นี่เลย โฟมนี่นี่นี่ระวังตัวนี้นี่
เล่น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 
เล่นบอลไปไป เขียวตาม
แจกกันนาทีเหรอ
7 นาที อีก2 นาที
3 นาทีป่ะ มือไปหางเลย
ไปภูมิ ภูมิไป
เต็มคออีก
บอลเขาบู
เที่ยวข้างหน้าเที่ยวหน้าเลย
เดี๋ยวภูมิไปเลยภูมิไปไปเถอะอ้าว หลอกสวย โอ้ยเกี่ยว มือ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 ตดตดตด
ลอยดีครับ ลอยดีครับ เที่ยวเที่ยว
วาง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 ปืนวางปืน เออ บังบอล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  รวมทันทันทันไปเลยเลยใส่บางไหนไปใส่บางไหนเออ ปูปูปูมาบอลใส่บอล สุดยอดพอดีเป๊ะเลย เตะอยู่บ่โทษเต็มพื้นเสาอยู่เป็นหยังโทษ <laughs> พื้นเสากับพวกเตะโทษ <laughs> เอาสองทีมตกลงกันเองกันสัน เอา ไป <laughs> สุดเลย